โอเคครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็โอ้ยแหลกแหลกก็วันนี้ฮะแล้วก็จะมาดูสิ่งที่ประหลาดนะฮะนี่ผมไม่ได้ทำเองนะฮะเป็น map นะฮะ map ที่คนอื่นสร้างนะฮะ นะเป็นวงจรที่มันเจ๋งมากๆเลยทีเดียวนะฮะ สังเกตดูดีๆนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ เป็นธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ เรากดปุ่มนี้ไปนะครับไอ้ปุ่มริเวอร์ตรงนี้มันจะหายครับ แล้วก็มันก็เป็นขั้นบันไดมานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ดู ผมก็ไม่ได้ อันนี้ครับ ไม่ได้สำรวจต่อนะครับ ก็ว่าจะมาอัดคลิปนะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับ ฟึบจับตาดูให้ดีนะครับ เนี่ยหายไปแล้วครับ โอ้โห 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 เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ เป็นขั้นบันได โอ้โห โอ้โห แหลกมาก เดี๋ยวปรับก่อนนะ ปรับก่อน ปรับก่อนนะฮะ อันนี้ normal พอนะครับ โอเคครับ นี่ โอ้โห โอ้โห วงจรนี้ อุ้ย ไฟเกิดเองนะ สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ พอขึ้นไปนะครับ มันจะเป็นอะไรไม่รู้นะฮะ อ้าว บล็อกเปลี่ยนเองได้ เฮ้ย เจ๋งว่ะ มันแม่งทำยังไงวะเนี่ยนะ ผมก็งงเหมือนกันนะครับเขาทำได้ไงครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห ตกใจหมดเลย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ทำได้ไงครับเนี่ย ขอถามหน่อยครับ เฮ้ย เฮ้ย บล็อกนี่หายอะบล็อกอะไรวะ บล็อก bedrock หาย โอ้โห ไฟเกิดแทน เจ๋งมากเลยทีเดียวครับ โอ้ โอ้ เจ๋งมาก สุดยอดเลย โอ้โห สร้างกันยังไงครับเนี่ย โอ้ย Tomb of the Lapis Block Rip สุสานนะฮะ โอ้ย เฮ้ย อะไร อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้สุดยอด อะไรครับเนี่ย มันคืออะไรครับเนี่ย เรามาทำสำรวจกันเลยดีกว่าครับ ตรงนี้ สุดยอด สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ ลองทุบบล็อกดีกว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ทุบบล็อกไม่ได้เว้ย โอเคครับ โอ้ อุ้ยอุ้ย เกิดเองได้ไง เฮ้ย เฮ้ย run run โอ้ what the fuck โอ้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  โอ้ จูจูโอ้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  อะไรครับเนี่ย บล็อก spawn เอง โอ้โห สุดยอด อือหือแหลกกระหน่ำเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ โอ้โหสุดยอด โอ้โห โอ้โห เป็นในตกต่ำนะครับ ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะไปโหลดกันได้นะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ โอ้ โอ้ยแหลกเลย